สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมนะคะจะมาประกาศผู้โชคดีนะคะที่ได้มงกุฎมีดที่พี่แป้งสัญญาไว้นั่นเอง จากคลิปนี้นะคะที่พี่แป้งสัญญากับน้องๆไว้ว่าหากน้องๆนะคะมาดูคลิปและกดไลค์นะคะคลิปนี้ และคอมเมนต์นะคะว่าเหตุผลอยากได้เพราะอะไร แล้วชวนเพื่อนๆนะคะมากดไลค์คอมเมนต์ให้ได้มากที่สุด ก็รับไปเลยนะคะกับโค้ดมงกุฎมีดนั่นเอง และคลิปนี้นะคะพี่แป้งจะมาประกาศนะคะผู้โชคดีที่ได้รางวัล สามสิบสอง คนแรกนั่นเอง ซึ่ง สามสิบสอง คนนี้นะก็คือคนที่ได้รางวัลนะ เป็นของขวัญคริสต์มาสนะคะจากพี่แป้งไปนั่นเอง เราไปดูรายชื่อผู้ที่ได้เลยดีกว่านะคะว่ามีใครบ้างนี่เลยหากคนแรกนี้นะคะบอกเลยว่าโชคดีมากๆเลยนะกับคนที่มียอดนะคะไลค์สูงที่สุดนั่นเองนะคะในคอมเมนต์ของตัวเองเด้ออ่ะต่อไปอีกห้ารายชื่อนะคะน้องๆนี้ดูเลย ขอบคุณน้องๆมากจริงๆนะคะที่แบบเออมาร่วมกิจกรรมกันนะพี่แป้งอยากแจกเยอะๆเลยนะ อ่ะรีอีกห้าคนต่อไปนะนี่เลยจ้า ซึ่งน้องๆนะคะก็สามารถหาซื้อเองได้นะคะจริงๆแล้วหากน้องๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากไปในการสมัคร หรือน้องๆที่ไม่มีบัญชี True Wallet นะคะน้องๆก็สามารถไปซื้อได้นะคะโค้ดสิบห้า บาท ยี่สิบ บาทนะคะเราก็ไปซื้อได้เช่นกันค่ะเดี๋ยวพี่แป้งจะเปิดรายชื่อไปเรื่อยๆเลยนะในระหว่างที่พี่แป้งพูดอยู่เนอะจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองซึ่งน้องๆคนไหนนะคะที่ชอบกิจกรรมที่แป้งเอามาแจกอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมนะคะกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ไม่งั้นจะพลาดเด้อส่วนใครที่โอ้ยวันนี้รายชื่อไม่มีเลยอ่ะไม่เป็นไรนะยังสามารถร่วมกิจกรรมกันได้อยู่จนกว่าจะถึงเดือนกุมภาพี่แป้งจะเอามาแจกให้น้องๆเรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนคนไหนนะที่เห็นว่าชื่อตัวเองนะคะมีในคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะคะแคปนะคะชื่อของตัวเองนะคะเป็นหลักฐานด้วยนะว่าเฮ้ยคอมเมนต์คลิปนู้นนะคะได้คอมเมนต์ไว้นะคะแล้วก็เป็นชื่อของตัวเองนะคะแคปหลักฐานแล้วส่งมาให้แป้งทาง Discord ด้วยนะ ก็รับโค้ดไปเลยง่ายๆเลยค่ะ
Okay.
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะคะที่ได้รางวัลจากพี่แป้งไป เป็นยังไงกันบ้างคะคลิปนี้หากน้องๆชอบนะคะที่พี่แป้งจัดกิจกรรมแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย วันนี้นะคะมีแต่งตัวฟรีศูนย์ Robux อย่าลืมมาดูกันด้วยเด้อไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย